อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ OPPO a เก้าสาม นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ของ Oppo กันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับมาดูที่กล่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้ แรม แปด จิกนะครับ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผม เรามาแกะกันเลยนะครับผม ครับพร้อม เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับผม ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เป็น เก้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับผม ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์เลย และมีหูฟังนะครับผม มีสายครับผม ยู เอส บี Type C หนึ่งเส้น แล้วก็ในกล่องนี้นะครับมีเคสให้นะครับเพื่อนๆ เป็นเคสยางนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะครับผม ก็ คือให้ ให้มาค่อนข้างครบนะครับผม มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับผม มาดูดีไซน์ก่อนนะครับผม หน้าจอนะครับผมก็ ค่อนข้างสวยงามครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าคู่นะครับผม มาดูดีไซน์ตรง นะครับผม เครื่องก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ อ่าครับผม ตัวพอร์ตนะครับผมก็ ให้มานะครับเป็นหูฟังนะครับผม แล้วก็ช่อง ตัวนี้นะครับเป็นช่อง เสียบไมโคร ยู เอส บี อ่าขออภัยครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบ Type C นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นช่องลำโพงนะครับผม มาดูด้านข้างตัวเครื่องนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด power นะครับผม ข้างบนมีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับผม ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นครับผม ช่องใส่ซิมนะครับผม แล้วก็ปุ่ม ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับผม ก็ มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ กล้องหลังนะครับผม ตัวนี้กล้องหลังให้มาสี่ตัวเลยนะครับผม ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ดีไซน์สวยแล้วครับ ตัวนี้บางมากนะครับผม เจ็ดจุดสี่สี่ นิ้วนะครับผม ขออภัยครับ เจ็ดจุดสี่สี่ มิลนะครับผม บางมากนะตัวนี้ ดีไซน์บางเฉียบเลยครับ ตัวเครื่องสวยงามมาเปิดดูที่ตัวเครื่องนะครับผม มาดูสเปคกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพรีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับผม กล้องเหลือเล็กนิดเดียวเองครับผม ดีไซน์ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆแล้วมาดูสเปคเครื่องเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น OPPO a เก้า สาม นะครับ ตัวนี้นะครับกล้องก็คือจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านครับเพื่อนๆ มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านนะครับผมเลนส์บน bokeh mode สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับผม ตัวนี้กล้องหน้านะครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ บวก สอง ล้านพิกเซลนะครับผม จอ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ เป็นจอ Super AMOLED นะครับ
ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ครับ
ซี พี ยู นะครับเป็น MediaTek นะครับผมเป็น Helio พี เก้าสิบห้า เลยนะครับผม แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับระบบชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับผม ตัวนี้ความบางของเครื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปด มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัมครับผมถือว่า เบามากเลยครับ ตัวนี้ผมจับอยู่ ตัวนี้ให้แรมมาอยู่ที่ แปด จิกนะครับ ความจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะครับผม ก็ Android เป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ครอบทับด้วย Color โอ เอส นะครับเวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง ครับผม สีนะครับมีมาให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ เพื่อนๆ มีสี ดำนะครับ Magic Black Magic Blue ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับผม เป็นดีไซน์ แบบด้านๆนะครับ จับไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับเพื่อนๆ สวยเลยครับตัวนี้ เรามาดูที่สเปคด้านในกันนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ความบางถือว่าบางมากนะครับผม บางอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปด มิลลิเมตรเองนะครับผม ถือว่าค่อนข้างบางมากเลยนะครับผม เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีดำนะครับผม สีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ มาดูตัวนี้นะครับ รองรับระบบชาร์จเร็วด้วยนะครับผม สิบแปด วัตต์ ครับผม ก็ชาร์จ ห้า นาทีนะครับ สามารถดู YouTube ได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวดูที่กล้องกันก่อนนะครับผมเพื่อนๆ กล้องนะครับก็จะมีตั้งแต่เลนนะครับ bokeh mode นะครับทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับผมเพื่อนๆกล้องหน้า แล้วก็เลน Portrait นะครับผมตัวนี้เป็น เอ ไอ Color Portrait นะครับผม มีเลน เอ ไอ Color Portrait นะครับผมปรับฉากหลังให้เป็นขาวดำได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมี เอ ไอ ครับผม Night นะครับผม Portrait นะครับผมถ่ายภาพตอนกลางคืนด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ ไอ Beauty นะครับ สองจุดศูนย์ สำหรับตัวฟังก์ชันนะครับผมก็จะมี ตัวฟังก์ชันที่เรียกว่า Air Gesture นะครับผมก็คือเป็นฟังก์ชันนะครับผมในการปัดนะครับเพื่อเลื่อนดู ภาพต่างๆได้นะครับ ระยะประมาณ สี่ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรครับผมสามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับผม ก็จะมีระบบ Multi User นะครับ ใช้งานได้ถึง ห้า User นะครับผม มี Dark Mode ให้นะครับผม สำหรับสเปคก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับ ก็ สามารถนะครับผม เข้ามาซื้อได้ครับที่ True Shop หรือว่าร้านค้าท่านนำสำหรับที่ True Shop ก็จะมี ราคาพิเศษลดให้นะครับ แต่ตอนนี้ราคายังไม่ออกนะเพื่อนๆ แต่ว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผม แล้วก็ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมี เดี๋ยวผมจะมีตัวภาพถ่ายเป็นเบื้องต้นให้นะครับ สำหรับพรีวิวนะครับ แล้วก็แนะนำสเปคก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ จะประมาณนี้เลยครับผม ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม แล้วก็กดปุ่ม subscribe ให้เราด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเพื่อนๆ ก็ กดถูกใจกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ
เรามาดูคะแนน AnTuTu ของ ซี พี ยู MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า นะครับผม สำหรับ ซี พี ยู MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า นะครับผม ตัวนี้ก็ได้คะแนน AnTuTu ไปที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้า คะแนนนะครับผม แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับ ตอนนี้ที่มีใช้ ซี พี ยู Helio พี เก้าสิบห้า จะมีอยู่ สอง รุ่นครับ ก็คือ OPPO a เก้าสาม นะครับผม แล้วก็ Reno สี่ Lite นะครับผม ซี พี ยู นี้เป็น ซี พี ยู ตัวใหม่นะครับผม มาดู เทคโนโลยีการผลิตนะครับตัวนี้ ผลิตอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตรนะครับ ซี พี ยู ทำงานอยู่ที่ แปด แกนนะครับผม สอง แกนแรกนะครับเป็น สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม แล้วก็ หก แกนหลังนะครับอยู่ที่ สอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม การ์ดจอตัวนี้นะครับจะใช้ Power วี อาร์ นะครับ จี เอ็ม เก้าสี่สี่หก นะครับผม เก้าร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ มี core อยู่ที่ สาม แกนนะครับผม ก็สำหรับคะแนน AnTuTu ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวอย่างภาพถ่ายนะครับจาก Oppo A เก้าสาม นะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ